ผมสวยสุขภาพดีเริ่มต้นจากการใช้แชมพูที่เหมาะกับผม มนตราเฮอร์บอลแชมพูเป็นแชมพูที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดเยอะมาก ปลอดภัยต่อเส้นผมและหนังศีรษะ ช่วยทำความสะอาดหนังศีรษะ บำรุงเส้นผมให้แข็งแรงและฟื้นฟูเส้นผมที่แห้งเสียลดการหลุดร่วง เพิ่มการงอกใหม่ของเส้นผม อัญชันกระตุ้นการไหลเวียนเลือดทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณรากผมได้ดีขึ้นลดการหลุดร่วงของเส้นผม มะกรูดช่วยให้ผมดกเงางาม ใบหมี่ป้องกันรังแคแล้วก็รักษากลากเกลื้อนที่หนังศีรษะ สมุนไพรมะคำดีควายรักษาชันตุบนหนังศีรษะ ป้องกันผมร่วงผมงอกก่อนวัย ลดความมันบนหนังศีรษะได้ด้วย มีลิ้นมังกรที่ช่วยยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย ดีท็อกสารเคมีตกค้างที่เกิดจากการทำสีผม น้ำมันมะพร้าวมีแร่ธาตุและโปรตีนเยอะมาก ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเส้นผม และยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดผมร่วง ยังมีใบฝรั่งที่ช่วยในการเจริญเติบโตของเส้นผม แก้ปัญหาผมขาวแล้วก็ผมร่วงได้ด้วย ที่สุดเลย The Magic Tree สารสกัดจากเลือดมังกร มีสารต้านอนุมูลอิสระมากอันดับหนึ่งของโลก ลดการอักเสบของผิวหนังทำให้แข็งแรงแล้วก็สุขภาพดี สมานแผล ลดการเกิดผมงอก ที่สุดเลยนะ น้ำมันเบาบับ ต้นไม้มหัศจรรย์ ต้นไม้แห่งชีวิต ลดการอักเสบใต้ผิวหนัง สมานแผล บำรุงหนังศีรษะ ลดเชื้อราแล้วก็แบคทีเรีย ที่เป็นสาเหตุของการเกิดรังแค บำรุงเส้นผมและลดการหลุดร่วง ช่วยให้การไหลเวียนเลือดบนหนังศีรษะดีขึ้น กระตุ้นการทำงานของรากผม ลดปัญหาผมบาง หัวเถิก หัวล้าน สยบปัญหากวนใจเรื่องเส้นผมและหนังศีรษะ บอกลาหิมะร่วงบนเสื้อได้เลย มนตราเฮอร์บอลแชมพู